รำทั้งสี่คณะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มสนุกกับเราในช่วงนี้ครับ ครับวันนี้พบกับแรกเวทีครับ ได้แก่ทีมงาน โพธิพวงพัฒนวัน แล้วก็สามธิดาเลือดเพชร แล้วก็ทีมงาน เพชรจินดา แล้วก็ทีมงานเพชรพินทอง แล้วก็ทีมงาน จันดารา แล้วก็ทีมงานขวัญใจบ้านม่วงครับ แล้วก็ทีมงาน ขวัญใจตาลกงครับ ทีมงานเพชรโสภา แล้วก็ทีมงานชมพูนุชครับ และอีกหนึ่งคณะ ทีมงานพุทธบาเมืองเพชรครับ ทุกท่านจะได้สนุกสนานกับพวกเราในรูปแบบเราวงย้อนยุคบวกแนวเพลงวาไรตี้กับพวกเราในค่ำคืนนี้กับงานประจำปีวัดบางสมุทรสุภาราม ท่าขามครับ ครับวันนี้ขอขอบคุณทีมงานเครื่องเสียงจากทีมงานวัดชัยมิวสิกจากอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับ ที่ แล้วก็ขอขอบคุณทางด้าน ซาวดีๆจากคุณพี่อาร์ตไลท์แอนด์ซาวเพชรบุรีครับ ทีมงานไฟจากทีมงานเยงดูไลท์ เพชรบุรีครับ ครับวันนี้ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานด้วยแล้วกันครับ แล้วก็ ขอบพระคุณไปยัง คณะทีมงาน หน่วยงาน ทุกท่านต่างๆที่มาร่วม ดูแลความปลอดภัย ให้กับ พี่น้องมิตรรักและพี่น้องที่เข้ามาร่วมงานในค่ำคืนนี้ครับ ให้ต่อไปครับในรอบเปิดฟอร์ของพวกเราครับ เดี๋ยวในช่วงนี้ครับก่อนที่จะมาร่วมสนุกพวกเราให้ทางด้านนางรำได้ไล่รำบูชาครูสองรอบสองผลงานเพลงครับไปกันในรอบแรกนั่นกันครับในจังหวัดตะลุงกับบทเพลงที่มีชื่อว่า
ตะลุงสังทองจ้า ขอบคุณแฟนๆทั่วแฟนเป็นแฟนสังทองช่วยกันแช มองสังทองนักร้องคนเก่า เขานี้รับรองไม่เบา จะมัวนั่งเศร้าจับเอาอยู่เลยแฟน ต้องเองตะลุงลูกทุ่งของเราชาวไทยฟังไปเต้นไปสุขใจหัวเราะยิ้มเป็นสนุกร่าเริงมันเธอถูกใจแฟนแฟนสนุกเหลือแสนแฟนแฟนของผมสังทอง ต้อยคุณน้อยคุณแม่ พี่รินพี่เอกันเองมิตรเองไม่มีสองกลับมาท่านนากลับมารับฟังสังทองเต้นและร้องช่วยมองด้วยความเมตตาไม่ขออะไร ขอเพียงน้ำใจก็พอกลับมาแล้วหนออย่ามัวงอท้อนี่นา รับฟังมันเด้อช่วยเพิ่มแรงใจเมตตาฝากเพลงเป็นแฟนเถอะนากรุณาเมตตา สัง ทอง คุณติ๊มคุณต้อยคุณน้อยคุณแมวพี่เก่งพี่เอ กันเองมิตรเองไม่มีสองกลับมาเถอะนะ กลับมารับฟังสังทองตั้งเต้นและร้องช่วยมองด้วยความเมตตาไม่ขออะไร ขอเพียงน้ำใจก็พอกลับมาแล้วหนออย่ามัวงอท้อนี่นะ รับฟังมันเด้อช่วยเพิ่มแรงใจเมตตาฝากเพลงคนแฟนทั่วหน้ากรุณาเมตตาสัง ทอง
ครับผมผ่านกันไปในรอบแรกในรอบบูชาครูในจังหวัดตะลุงครับเข้าสู่ในรอบที่สองในรอบบูชาครูในจังหวัดสามชาติครับกับบทเพลงคิดถึงบ้านเกิดครับ เชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อ สายลมโบกผิว โบกผิวพัดผิวระลม คิดถึงอยู่ทองที่เคยทองหัวใจไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันที่นั่นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มิมีต้อยต่ำ วัดโพธารามเกียรติจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียกนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จากการทั่วหน้าถ้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธารามเกียรติจำมองเห็น ตอนดึกวิ่งเล่น ลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังให้เหมือนครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ผมดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม วัดโพธารามเพียงจับ มองเห็น ตอนดึกวิ่งเล่น ลมเย็น วิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังให้แฟนครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ผมดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมผ่านกันไปแล้วกันนะครับผมในรอบไล่ลำบูชาครูของด้านนางรำทั้งสิบคณะสิบเวทีครับครับคนนี้ครับก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับกับท่านพระพระครูประสิทธิ์พัชรสารนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อโลดนะครับผมเจ้าวัดองค์ปัจจุบันวัดเกษมสุทธารามด้วยแล้วกันครับแล้วก็ทีมงานคณะกรรมการทุกๆท่านครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ไว้ใจกับพวกเราทีมงานกอไผ่พร้อมกับนางรำทั้งสิบคณะสิบเวทีให้มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ด้วยแล้วกันครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับเต้นกันอย่างสุภาพเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยทางด้านบัตรเหมานะครับผมราคาหนึ่งร้อยบาทนะฮะจำหน่ายอยู่ด้านหน้าของพวกเรานะครับแล้วก็บัตรธรรมดาอยู่ที่สิบบาทเท่านั้นครับแล้วก็ส่วนเก้าอี้นะครับสำหรับมิตรรักลำวงทุกๆท่านนะฮะที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับไม่ต้องยืนให้เมื่อยนะฮะ
ครับ
เก้าอี้ตัวละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ
ครับผม
นั่งได้ทั้งคืนกันเลยทีเดียวแต่ว่าเมื่อกี้คุยกับลุงหมอดแล้วเขาบอกว่าห้ามเอากลับบ้านแค่นั้นเอง
อ่า อ๋อ
นะฮะ
นั่งยันเช้าได้ไหมยันเช้า
ฝากไว้ด้วย อะไรนะได้นั่งยันเช้าก็ได้นะฮะถ้าคิดว่านั่งได้นะครับผมขอบพระคุณด้วยแล้วกันนะครับก็นะฮะผ่านกันไปนะฮะในรอบไล่ลำบูชาครูนะครับเดี๋ยวทางด้านในนี้นะครับผมก็ส่งต่อให้กับทางด้านนางรำได้ไปรำแก้บนนะฮะ
วงเลย
อ่าไปเอ้ยไปรำถวาย
วอลาวด้วย
ที่หน้า
วอลาวมีโบ
หน้าหลวงพ่อชินใช่ไหมอ่า
ผา
ได้เลย
ยิม
เพชรโสภา เพลินพิษวงทัศนวรรณ ขวัญใจตันกงสามคณะอ่านะครับผมเรียนเชิญด้วยแล้วกันครับ
ตานโกง จันแก้วใครกัน ขอน้อยอ่ะ โบปิตภาตานโกงอะใครกันจันแก้ว มีเพื่อพี่เหรอ